เนี่ยครับไม่เห็นเหมือนในรูปเลยครับน an ี่นนทนนนะครับก็กินข้าวกับขมบกได้อันนี้อันนี้คือการโม่ครับไปโม่ไปโม่มาเรื่อยๆไปโม่ไปฉีดเดีจริงๆไม่ได้ฉีดเพิ่งรับเอาเพิ่ไต่อยครับผมนี่นี่เป็นประสบการณ์กินข้าวที่แย่ที่สุดแที่ไปเกิดขึ้นกับผม ที่กินข้าวแล้วมีเด็กช่างยิงกันเนี่ยผมผมยังไม่ยังไม่ยังไม่แย่ขนาดนี้เลยไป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 สิ่งที่แองที่หลอนหลอนหลอนเขาให้โตมาเป็นคนแบบนี้จริงนะโตก็ตลอดชุดงนี้แล้วหาตัวเองกลับไปไม่เจอเลยหาตั้งกรรมได้ละตอนนี้รู้สึกหลงทางยังบอกไม่ถูกเลย อาจุมากเกาหลีที่ออกไปเก็บหอยที่เกาะไรชูแดแดแรงมากว,วันนี้จะบันทึกว้ในชีวิตของผมนะว่าเป็นวันที่แต่งตัวจัดที่สุดแต่เคยเล่นแสดงอะไรมามากมายก็ยังไม่เคยทะลุอันนี้มาไปสู่อีกดินแดนหนึ่งครับตามสมรวจต้นา ได้ได้มาแล้วมาแล้วแล็วขอละเฮ้ยได้อันนี้ได้ยิ่งมียกขาอะไรเนี่ยสวยเลยได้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 ไว้าอ้ได้ได้ได้ไี่ไี้ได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 ้ไ้ได่ได้ได้ไดได้้ได้ไไ้้่ได้่ไ ดีงามเท่างคอจีเจัย <c oughs> <c oughs> ทุกคนฮะทุกคนนะมัน,นะนมันต้องไปเวนี้แล้วแหละมันไม่เหลือนี้แล้วใช่ไหมมันมันไม่เหลือทางให้ผมจริงๆมันมันเหลืออยู่ไม่กี่ทางเท่านั้นอันนี้ได้ได้เห็นได้เห็นบทอะไรบ้างหรือังเออเอาจริงไหมฮะณนะตอนนี้เลยนะแม้แต่ถ่ายไปแล้วยังไม่รู้บทเลยไม่รู้ด้วยแต่คิแต,แต่มาถูกมาถุกทางมาถุกทางแล้วผมว่าจริงๆเริ่มผิดตั้งแต่ตบปากรับคำมาแล้ว